สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้นะฮะผมมาติดตั้งเซตไลฟ์นอกสถานที่ถึงบ้านลูกค้านะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะมานั่งเซตตรงนี้นะครับ ก็คุยกันสักพักหนึ่ง ขายสินค้าอยู่ 6 ประเทศนะครับ ครอบคลุมในเอเชีย แล้วก็ ลูกค้าเองเนี่ยอยากจะไลฟ์ให้ภาพมันชัดขึ้นนะครับ โดยเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยไลฟ์กับมือถือนะครับ ก็อยากจะไลฟ์ผ่านกล้องเพื่ออยากให้ภาพคมชัดขึ้นนะครับ เพราะนั้นวันนี้นะฮะผมก็เลยจัดชุดเซตนะฮะที่เป็นกล้อง Panasonic Lumix G90 นะฮะกับเลนส์ 15 มิล f 1.7 นะฮะก็เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ Leica นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะฮะว่าภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้แล้วก็เลนส์ Leica 15 มิล f 1.7 ภาพจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันนะครับ ว่าตอนนี้นะฮะเราตั้งกล้อง คร่าวๆก่อนนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูก่อนนะฮะว่าพอเราเปลี่ยนเลนส์นะครับจากตัว เลนส์ kit เนี่ย 12-60 นะครับเปลี่ยนมาเป็นเลนส์ 15 มิล f 1.7 Leica เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นระยะหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เหมาะกับพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ไม่ได้กว้างมากนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยต้องบอกว่าเลนส์ระยะเนี้ยเหมาะเพราะว่าอยากได้หน้าชัดหลังเบลอหน่อยๆ แล้วก็ให้ความคมชัดสูงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ใช้ speed 100 นะครับ แล้วก็ เลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็น Leica 15 มิล f 1.7 นะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราไลฟ์ออกมานะครับเนี่ยเห็นไหมหน้าชัด หลังเบลอเนี่ยมันจะค่อนข้างออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะระยะโฟกัสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับระบบโฟกัสนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะให้ ตัวกล้องเนี่ยโฟกัสได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ Quick AF ตัวนี้จะเป็นการปรับโฟกัสให้เร็วขึ้นนะครับของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะต้องบอกว่ามันจะมีระบบโฟกัสอีกอันหนึ่งเรียกว่า AFC Custom Setting นะครับ ก็คือจะเป็นการ เพิ่มหรือว่าเร่ง speed ของตัวไลฟ์ให้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเราเข้ามาปรับในกล้องได้อีก ทีหนึ่งนะฮะเราก็กดเซตนะครับ ตัวนี้ on ให้ละ นี่ฮะตัวนี้เวลาเราปรับโฟกัสเห็นไหม ตัวนี้เลนส์มันจะค่อนข้างชัดพอสมควร แล้วก็ต้องบอกว่ามิติเนี่ยใครอยากได้ภาพที่มันมิติหลังเบลอแบบนี้อันนี้เหมาะเลยนะครับ ตัวนี้ไมค์2ตัว ไมค์ก็จะเขียนว่า TX TX ก็คือเป็นไมค์ส่วนตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ ตัวรับสัญญาณเดี๋ยวเราไปติดที่กล้อง นะครับอันนี้เดี๋ยวไปติดที่กล้อง ซึ่ง เวลาเราชาร์จนะครับ ก็วางอย่างนี้เลย เดี๋ยวเขาชาร์จให้อัตโนมัติ แล้วก็เวลาติดตั้งไมค์นะครับ เรากด ตัวนี้ เสียบไปที่ช่อง Line Out นะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ถ่ายรูปไว้
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว อาจจะลืม อันนี้เสียบช่องนี้นะครับ ช่อง Line Out
เสียบตรงไหน
ช่อง Line Out แล้วก็อีกด้านหนึ่งอยู่นี่ครับไมค์ นี่จะอยู่ช่องนี้ มันจะมีช่องหนึ่งที่เหมือนกันนะ อันนั้นคือหูฟังนะครับ ครับเสียงจอเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจอเดียวกันณตอนนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะแยกเป็น2จอครับ
ค่ะ
จอนี้เป็นจอหลัก จอนู้นเป็นจอที่2 ก็คือคลิกขวาที่ว่างนี่ครับ มาที่ Display Setting นะครับ
ค่ะ
เข้าไป อันนี้เห็นไหม1กับ2รวมกันอยู่ คำสั่งคือ extend นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ keep change แล้วก็ทีนี้1กับ2แยกกันละ
อืมโอเคค่ะ
ทีนี้เราจะตั้งที่2นะครับ 2 ตัวนี้ แล้วก็ 2 เนี่ยเราเลื่อนลงมา เราจะตั้งเป็น portrait นะครับ
โอเค
ปึ๊บ แล้วก็เป็นแนวตั้งละ แล้วทีนี้ภาพใช่ไหมครับ เราก็ปิด
มันก็จะเหมือนกันแต่แค่เป็นแนวตั้งเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เราคลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกขวาที่โปรแกรม OBS ครับ Full Screen ไปที่ตัวนี้ LG TV ปั๊บไปแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ครับ งงไหมครับ
ไม่
ไม่งงนะสมมติว่าผมปิดโปรแกรม ปิด OBS ไปเลย แล้วก็เปิดใหม่ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยครับ
มันขึ้นให้เลย
ขึ้นให้เลย
setting แค่รอบเดียวเนาะ
ใช่ setting แค่รอบเดียว
โอเค
แล้วก็มาคลิกขวา Full Screen ก็มาที่ตัวนี้ครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะเราเนี่ยจะมาไลฟ์สดนะครับกับ Shopee นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ หรือว่า Facebook เนี่ยพร้อมกันนะครับ เราสามารถไลฟ์ไปหลายแพลตฟอร์มได้นะครับ ถ้าใครใช้กล้อง 1 ตัว คอมพิวเตอร์ 1 ชุดเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยครับ ก็ตอนนี้ที่ผมใช้นะฮะเราจะใช้โปรแกรม OBS Studio นะครับ อันนี้ภาพขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อจอด้านหลังเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพขึ้นจอด้านหลังนะครับ โดยคลิกขวามาที่ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวลองแพนขึ้นมาโอเคนี่คือจอที่เราต่อขึ้นไปเอาไว้ดูนะครับ จริงๆ เดี๋ยวเราจะมีขาตั้งนะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะติดตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูที่โปรแกรม OBS นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปิด OBS เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อระหว่าง OBS กับ TikTok พร้อมกันนะฮะ ก็วิธีการโดยกดตรงนี้ครับ Start Virtual Camera นะครับ แล้วก็ไปเปิด TikTok Live Studio นะครับ โอเคนะครับมาแล้วภาพมาแล้วครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่า เราเนี่ยใช้ TikTok กับ OBS นะครับ2โปรแกรมนี้ เชื่อมต่อแล้วก็ไลฟ์คู่กัน ได้แล้วแบบนี้เลยนะครับก็ TikTok เราสามารถกด Go Live แล้วก็ไลฟ์ได้เลยนะครับส่วนตัวนี้เราก็ขอ Key Stream ไลฟ์กับ Facebook ไลฟ์กับ Shopee ได้เลยนะครับเพราะนั้นอันนี้คือวิธีการต้องบอกว่าเป็นแค่หนึ่งในส่วนที่เรามาสอนลูกค้านะครับต้องบอกว่าจริงๆเทคนิคมีอีกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะไลฟ์คู่กันนะครับว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับผม
Test test ค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ กดใจให้นิดนึงเนาะ
ถ่ายลูกค้า
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ test เสียง test ระบบนิดนึง เดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ ตอนเย็น เอ๊ะ นี่ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันค่ำๆ ตอนนี้มาทักทาย say hi แล้วก็ test ระบบ test เสียง test กล้องนะคะ โอเค ได้ยินกันชัดเนาะ ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงเนยชัดไหมคะ คอมเมนต์ให้เขานิดนึง ชัดไหมเอ่ย แต่ดูจากกล้องอันนี้ก็คือชัดค่ะ ใช่ ชัดมาก แบบรูขุมขนเป็นรูขุมขนนะคะ
ชัดแจ๋วเลยครับ
เนาะ โอเค เดี๋ยวลอง test ดูเนาะ ว่าเป็นยังไง ชัดแจ๋วเลยนะคะ
กดวิดีโอเลย
เนาะ โอเคเดี๋ยวลอง
โอ้ติด
test ดูเนาะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เราสามารถเขียน
นี่ต้องบอกว่าเซตไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราไลฟ์ด้วยกล้อง Panasonic Lumix G90 นะครับแล้วก็เลนส์ Leica นะครับ15 มิล f1.7 นะครับต้องบอกว่าภาพที่ได้เนี่ยคมชัดนะครับแล้วก็หน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะครับด้วยเลนส์ที่เป็น f1.7 เนี่ยสามารถไลฟ์ในที่แสงน้อยๆได้ดีนะครับแล้วก็หน้าชัดหลังละลายนะครับและที่สำคัญเนี่ยให้ความคมชัดเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็รายละเอียดสีสันเนี่ยมาเต็มเลยนะครับต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้ดีมากๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับเซตไลฟ์แบบนี้นะฮะสามารถทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้นะครับก็จะมีบริการสอนการใช้งานติดตั้งให้ถึงบ้านแล้วก็ยกอุปกรณ์ทั้งหมดอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะครับไปติดตั้งให้ถึงบ้านลูกค้าทั่วประเทศนะครับใครสนใจเซตไลฟ์แบบนี้ทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ